รู้สึกว่าจะเป็น ticket ตอนนี้ เวลาห้าโมงห้าโมงกว่านะครับนะฮะมีสองใบจะขึ้นไปข้างบนนี่นะครับ แต่ก็ไม่เห็นมีรายจ่ายอะไรนะครับนะอาจจะช่วงนี้ขึ้นฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปกันนะครับไป สวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับ Mrnewyork พาเที่ยวนะครับวันนี้ผมพา ทุกท่านมาที่ West Side ฝั่ง West Side นะครับซึ่งตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ก็คือเป็น Hudson Yards นะครับหรือว่า Vessel นะครับของมหานครซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับทีนี้วันนี้เราจะ ไปขึ้นไปดูนะครับว่า บรรยากาศบน Hudson Yards หรือว่ารวงผึ้งนั้นจะเป็นยังไงนะครับเราไปกันเลยนะครับผมไปเลยครับ ครับตอนนี้เราจะ เดินไปขึ้นข้างบนนะครับเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นวงกลมขึ้นไปข้างบน ตัว Hudson Yards นะครับ โอเค ไปกันครับ เดี๋ยวจะต้องสแกน สแกนบัตร สแกนบัตรก่อน
Hello.
ฮัลโหล
You're gonna scan right here. A little further. There you go.
โอเค thank you
You're welcome. Thank you, love.
เข้ามาได้แล้วนะครับ ไปแล้วครับ ขึ้นไปความจริงขึ้นลิฟต์ก็ได้นะครับนะขึ้นลิฟต์ก็ได้แต่ว่าเรา เออเนี่ยขึ้นมานะครับ เนี่ยจะเป็นบันไดบันไดอย่างเงี้ย ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ ชัดไหมครับนะ ครับท่านผู้ชมครับพอเรามาขึ้นมาจุดตรงนี้ตรงตรงกลางของ อ่า Vessel ก็คือตรง Hudson Yards เนี่ยนะครับมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับนะฮะอาจจะเลือกเอาชั้นไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นไปข้างบนนะจะมีเจ็ดชั้นนะครับเหมือนสวรรค์เลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆสูงๆไปเรื่อยๆว่าวิวอ่าภายในวิวใน Hudson Yards เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ว่า เนี่ยจะเป็น นะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะฮะเหมือนอ่ารวงผึ้งนะฮะเหมือนรวงผึ้งนะฮะ นะเหมือนรวงผึ้งขึ้นไปนะฮะก็มีหลายท่านขึ้นไปถึงชั้นด่านฟ้าแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะตามขึ้นไปนะครับเนี่ยบรรยากาศดีมากครับเดี๋ยวกันไปกันครับไป ตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่นะครับนะฮะมองจากชั้นสี่ก็ลงไปก็จะเป็นวิวนะครับนะ วิวคนมานั่ง นะ เดินต่อครับ ชั้นที่หกแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินไปต่อนะครับขึ้นไปข้างบนไปเรื่อยๆนะครับนะ ตอนนี้ผ่านมา ถึง ถึงชั้นที่ ที่เจ็ดแล้วนะครับนะถึงชั้นที่เจ็ดแล้วนะครับ นะ นะเราขึ้นมาตรงนี้เราก็จะเห็นบรรยากาศนะครับของผู้คนขึ้นมาแล้วนะครับ เนี่ยผู้คนที่ขึ้นมาถึงยอดแล้ว ก็จะมา ถ่ายวิวกันนะครับ นะ ถ่ายวิวกัน นะครับ ก็จะถ่ายวิวกันอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราขึ้นมา ชั้นสูงสุดแล้วนะเราก็จะเห็นวิวสวยงามมากนะครับนี่จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมา ถ่ายรูปกันนะครับ เป็นบรรยากาศของตึกนะครับผมจะแพนกล้องให้ดูว่าเนี่ยครับบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะฮะ ขึ้นมาชั้นสูงเราก็จะเห็น บรรยากาศรอบๆก็จะมีตึกนะครับเป็นห้างสรรพสินค้า หลายอย่างนะครับ ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็พาทุกท่านได้มา เที่ยวที่ Hudson Yards นะฮะหวังว่าทุกท่านคงได้รับความเพลิดเพลินในความสนุกสนานนะครับได้รับ จินตนาการเพิ่มนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวเพื่อนขึ้น subway นะครับ อันนี้ตาไอตากล้อง <laughs> ตากล้องไม่ได้ทำหน้าที่เลยนะครับเนี่ย <laughs> คอยหลบๆซ่อนๆอยู่แถวนี้นะครับนี่ฮะตากล้องไม่ทำหน้าที่เลย <laughs> นะฮะ นะฮะ